สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุขคนสุขหมองสุขบอน สบายดี เอฟซี
ที่แรกอะ มีขึ้นเวที
ที่หักแพงสุขุสุขคนบ่ว่าสิอยู่ทางใกล้หรืออยู่ทางไกลพี่น้องเอ้ย
เต้นแล้วก็ร้องเพลงให้พี่น้องเบิ่ง
มื้อนี้เจ๊ไส้แดก
เฮ้ยพี่น้อง
เต้นให้เบิ่งว่าซั่นกินนั่น
เต้นให้เบิ่งแล้ว
บ่แม่นยังดอกคนฮ้อนน่ะเส้นมีลง
เออ อันนี้บ่แม่นว่าเต้นฮอนลงกับสิกินไหม
แม่น
ฮ้อนลง
ฮอน
ฮอนลงกับสิหาแนวกินไหม
สิหาแนวกินใหม่ว่าซั่น หลังจากเพิ่นกินหมี่มาแล้วพี่น้องเอ้ย
แต่แท้ป๊บ
เบิดจักจานเจ๊
แท้ป๊บอีหยังบดสองจานบ่เต็มดอก
สามพอเด้อเพิ่นจังฮอน
โว้กะจิกแล้ว
อันน่ะท่านแบบ
อันลังเทื่อนั้นเอาค่าทงค่าทงตีนน่ะบ่เจ็บแห้ง
ท่านแบบมันบ่อยากทิ้งมันก็บ่ทิ้งอ่ะ
มันเผาเมตาเมตาเพิร์ดปอกกันเลยฮะ
อืมเพ้อละปอกอะไรอ่ะ
เผานะบ่ได้ว่าเผาอันยังเด้อ
น้องเอียงพี่น้องเอ้ย
จับมาโลดจับได้
เพิ่นกำลัง
สบายดีพี่น้อง
ดูท่าที่แม่ต้า
แม่น
ได้ยินว่าแม่ต้าว่าสิห่ออัน
ทอดอันพัดหมี่
มีไปให้น้องมิด
เพิ่นมาหวงแหละ
น้องเอียงจัดการเลย
อืม
เพิ่นหวงขนาดพี่น้อง เพิ่นก็มากับลูกสาวเพิ่นมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
มาบอกว่า
ที่บ้านโนนสูง
สบายดีปะลุง
ส่วนนี้ก็อยู่ในบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ้ย อยู่ที่
เอาคือลมว่องๆคือฝนสิบ่ตกเนาะ
บ้านโนนสูงเช่นเก่าเช่นเคย
ว่าสิมาหากินเบ็ดก็ บ่ได้ครับ
ดูได้บ้าน
เพราะว่าช่วงนี้ตึกเบ็ดนี่ได้เนาะ
ใช่บ่
ปลาเข่งอะนะมันมันตัวใหญ่แล้วนะ
ที่คือใช้
หน้าแถวหน้าข่อยอะ
ทงหน้า เออใช้ทงหน้าบ่
น้องเอียงพี่น้องเอ้ยกับกล้วยกับปลาไปไปเบิ่งใกล้เพิ่น พี่น้องเอ้ย
เห็นว่านี่นะ หน้าวายล้างหลอกพี่น้องน้องเอียง คือจะได้กับป่วยกับป้าบ่าแม่ตาลูกไปนี่จิกแบบจิกแบบ
คือจังว่าสนิทกับเฮานี่บ่มานั่งใก่ล้ๆพอเผลอว่าเสียบปอก
แม นมันนั่งใกล้ๆนี่นะ เสียบปอกอันน่ะเอาวะอันอันพัดนี่ต้นมันเลื่อนนี่สิตักมาให้น้องมีดเด้อปอก
นำภาษายังโหนกเนาะ
อืม
มันก็คือคนนั่นแหละแม่ตาก็มีคนเยื่องหางมันน่ะ
อืม
บอยบอยบอย กินทุกขาได้ไม่ได้
มันหัวมีคนเยื่องหางมัน
เพิ่นบ่เห็นบ่
เจ้เพิ่นไปนั่งเอาขี้งัวพี่น้องเอ้ยคุณหลังจากที่
สิ่งกับพึ่ง
หลังจากที่ฮอน
จักอีหยังจักอีหยัง
แล้วแล้วครับ
มันลมสิ่งกับเพิ่งว่าเพิ่งว่า
เอาลมคือขึ้น
อ่า มันมันบ่แม่นดอกลมพายุอันนี้
บอยไปนะปะ ไปแต่พูดบ่
ผมไปก่อนที่ว่าครับ
ปะปะ หมวกกับบ่มี
ว่าได้ได้สนามเยี่ยมเนาะ
อยู่ไม่เนื้อจับหน้าตากแดด
เดี๋ยวทั้งเทิง
เพิ่นไปเลยพี่น้องเอ้ยน้องเอียง
เดี๋ยวทั้งเทิงทั้งเทิงได้เขียน
จะมาลินเน็ต
มาเอากุญแจรถมาลุงนะ
ในเวลาว่างพี่น้องเอ้ย
ตาแดงเอากุญแจรถมา
ของทีมงานก็อาจสิบ่ครบปานใดเพราะว่า
แม่น
ไผก็ย่างเวียกย่างงาน
ช่วงนี้มันยามเวียก
มันยามเวียกพี่น้องเอ้ยจักหน่อยก็
แม่ยินมา
ลกหญ้าแล้วก็ เกี่ยวข้าว
เขาควันลกแล้วแล้วบ่หยา
เกี่ยวข้าวแล้วพุ่นแหละพี่น้องยังตั้งหลายให้
ไปไปคันเดียวกันนั่นแหละ
เนาะ
แม่น หากะลกแล้วสองให้สามให้
ได้จังมาบอกโคบควัน หืม
ยังไผอีกบ่
จะครบทำนี่แหละย่างใครอีก
<laughs> ยังขาวปุ๋ย
ยังน้องมีด
เอ๊ะกับน้องมิดน้องมิดไปลงลกหยาแต่เช้า น้องไม่ได้ขึ้นมาก็เลย
โอ้ลกประกาศลกง่ายเนาะมีเขาอ่ะ
มา
ส้นแอลพอน
บ่อัน
มัน
อันอันหยาอยู่หน้าน่ะบ่แม่นหยาหนวดปลาดุกดอก
นี่ครับบ่
เนี่ยนี่นะ
หยาต้นลำชิโน่เลย
พอเที่ยวค่ะ
โอ้ย
ถ้าภาพบ่ชัดบ่คมก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย
เจ๊เพิ่นสิไปเที่ยวเท่าใดเนาะ
แม่นเพิ่นกำลังสิไปเที่ยวว่าซั่น
อ้าว
ยังมึงหามาทิกกูเด้อ ไม่หมายพัวพัวเป็นงาม
นะไปหมายผัวว่าซั่น
พัวเป็นงามพัววิ
มื้อนี้ผัวไปยามโอ้ยเพิ่นไปไม้พี่น้องเอ้ย
เปลี่ยนไปทำบอก
นางกระตา
น้องเอียงเพิ่นก็ไปเรียบร้อย
บ่อันน่าจะน่ะห้อยคุยแล้วมันก็ง่ายอยู่ดอกลงหยาน่ะ ห้อยคุยใส่มันน่ะน้อยนี้หากมันขึ้นมาเนาะ หน้าเขาอายแล้วก็หลายหลายแล้วก็ละห้อยคุยแล้วห้อยคุยแล้วจะสิลกบ่
ของเฮาน่ะมีแต่หญ้าอัน
งามสิบ่กินกูยังเบิดบ่แม่นน่ะ
กินหั้นแหละ
กูยังเบิด
กินแน่แล้วมันหักโลกง่าย
กินหั้นแหละมันจังสูง ก็ย้อนอันหญ้ากินหั้นแหละมันจะขึ้นสูงมันจังโลกง่าย เพราะว่า
เพราะว่าหากมันได้กินปุ๋ยได้มันก็บ่ยับอ่ะ
อืม มันได้กินปุ๋ยมันก็สิสูงกว่าฮอดข้าวได้บาดมันก็โลกง่ายบาด เฮาลกสุดก่อนนี่ก็ใส่ปุ๋ยก็ลกง่ายสุดนี้เมื่อวานนี่ก็ใส่มือสะมือว่านนี่ตอนค่ำอะใส่ปุ๋ยอีก
ใส่ลายเสือเนาะ
โอ้ยเฮาใส่หลายเถื่อได้ ยังสิใส่อีกอยู่
ป้าทุก
เดือนหน้านี่ เดือนหน้านี่สิใส่ปุ๋ยมาร์ก อันนี้เฮาใส่
ใส่จักสอบแล้วร่วมเบิดดำ
ห้ากะสามเฮานะ
ห้องพื้นสอบหนึ่ง
จะใส่ปุ๋ยยังไม่ต้า
ห้องพื้นเบิด เดี๋ยวนี้ก็ห้องพื้นเฮาใส่นี่
โอเมต้า
ฮะ
ห้อง
จะใส่ปุ๋ยยัง
คุยกันมันคุย
ปุ๋ยเล่งจะใส่อยู่
ห้องพื้นผสมกับอันกากระต่ายอันเร่งกากระต่ายเขียว
บ่แล้วแต่ว่าแต่แต่ดำนะใส่จักสอบ
แต่ดำน่ะใส่สอบเครื่อง
อืม
แล้วก็หลังจากที่มันขืนมันเคี้ยวแล้วก็ มันเริ่มเบิดพุ้ยแล้วก็ใส่อีกแล้วก็มาซื้ออีกมื้อวานนี่ใส่บัดน้ำแกงมันเอาไป
สอบครึ่ง อืม
มือ วานนี่ก็เลยใส่อีกพี่น้องเอ้ย
รวมมันไปจักสอบนะบ้าน
ฮักกะ สามสอบ
อ่า
หน้าสิบสี่ให้
น่าที่สี่ให้อุ้ยแต่สามโส
เห็นน้ำก็ต้องลงทุนพี่น้องเอ้ยเห็นหน้าก็ต้องลงทุนคุย
แม่บ่งามสิไปอยู่ไสพี่น้อง
แมน ปุ๋ยนี่ก็บ่แม่นของถึกๆพี่น้องเอ้ย สอบหนึ่งนะหกร้อยแปดสิบแล้วคืนแล้ว
ได้ก็เฮาถ่ายคลิปมาเนาะ
พวงงัวบ่
แม่ต้า
ฮะ
พวงงัวบ่
เฮาใส่กามุงกุด
พี่น้องเอ้ย
เออ
ห้องพื้น ผสมกับกากระต่ายกับ ที่เป็นปุ๋ยเร่งเนาะ กับกระต่ายเขียวกับโลนึง เฮาก็สิใส่บ่หลายพวกน่ะ ส่วนหลายเฮาสิเอาห้องพื้นหลายกว่าเพราะมันจะสิได้เคี้ยวนาน มันบ่จางง่าย เฮ็ดหยังก็ต้องลงทุนพี่น้องเอ้ย เปรียบเหมือนเฮาเฮ็ดถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งซุมื้อซุเว้นนี่แหละ
บ่งามสิไปอยู่ไส
เฮาก็เบิด
นะสี่ให้
เบิด
เออ
อันน่ะ
น่าที่สี่ให้ใส่ตั้งอันสามโถ
แม่น
มันบ่งามมันก็หวงเด้ว โพดโพนะคะแบบบ่งาม
หน้าให้ใหญ่นะสี่ให้ให้ใหญ่ฮะ
อ๋อ
สี่ให้
หน้าเจ้าบักหลายๆเลยใส่หุ้ยแก่ อะไร หกสอบ
อืมเพิ่นใส่หกสอบว่าซั่น เฮายังบ่พอแต่สามสอบได้พี่น้องเอ้ย ยังสิใส่อีก เดือนหน้านี่
แต่ที่เรื่องง่าหมากมัน
แม่นเร่งมากบาทนี่
ก็จะใส่ประมาณ
เฮ็ดหยังมันก็ต้องลงทุนแหละ
หน้าเรา อันนี้ได้สาระเยอะ นะ
หกสิบสอง
น่าจะได้เหมาะกันเลย
ตัวใหญ่ก็ใส่ขี้งัวเด้มันก็เอาขี้งัวใส่
อืม
แม่นถ้า
เพราะ งัวน่ะยามแรกปลูกง่ายไปเรื่อยง่ายไปเรื่อยเด้
อืม
ถ้าเขาเจ้ามีขี้งัวนะเขาเจ้าบัดใส่ปุ๋ยบ่หลายได้
มันงัวเลี้ยงก็
เฮาบัดหน้าเฮาบัดขี้งัวบ่มีเด้พี่น้องเอ้ย ใส่ปุ๋ยเป็นตัวเต็ง นี่แหละเวลาว่างๆเฮาก็สิพากันมา ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย
มากินผัดหมี่
ทีมงาน
กินผัดหมี่แล้วเราบอกควันเปิดช่องกล้องขึ้นมา ก็นั่งคุยกันบัด
แม่
คุยกันพี่น้องเอ้ย
แซ่บผัดหมี่ที่มือบะหมี่
ไปมาคือมันคือสอบพี่น้องเอ้ย
แม่น
มีอะไรกินกัน
ไปมาหาสู่กันคือเก่าแหละพี่น้องเพราะว่าบ้านเฮาบ่ได้ไปทางใดเนาะกับบ่ได้เป็นว่าสิ อันย่านอยู่โควิดแต่ว่าบ่ได้ไปไกลนะ
ย่านแน่ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าช่วงนี้โควิดกับมาแห้งพี่น้อง
อ่า
แซง มาแห้งแซงทางโค้งเพิ่นว่า
เป็นโพดนะ
เพอช่วงนี้มันก็เป็นช่วงที่ระวังยากพี่น้องเอ้ย
เอาสิไปหาเราเบ็ด
อันที่เฮาเบิ่งอันนะเฮาเบิ่งอันอันในโทรศัพท์นะเขาเจ้าอันพวกอันนะเขาเจ้า
น้องมวยหากะมาแต่
โลละปลาลีปลาลู
ล้างจานพี่น้องเอ้ยหลังจากที่กินหมี่แล้ว
ละ กินแล้ว
อิหยัง
ก็ต้องล้าง
อันเด้อพวกพัก
ก็เป็นเรื่องธรรมดาพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าเขาใส่จะให้ ที่มันเกิดตามหัวตามหยังหาใบเหลี่ยมๆใช้ๆหัวกกใช้ๆ
ไม่ไหว
ฮะ อ้าวฮู้บ่ฮู้บ่ว่าควันกกผักเหลือม บางทีเขาเอิ้นว่าผักขนองมาผักขนองมาตามบ้านเฮา
เออ
ฮะ เขาเจ้าซื้อโลละก็ได้ละว่าโลละ โลละล้านห้า
ใช้
เขาเจ้าไปเฮ็ดอะไร
เออ
เขาเจ้ามีมี
เออต้นน้อยๆนะบอ
เออต้นมันเป็นใบเหลื่อมๆนะ
ลำมันก็
ลำมันใสๆนะ
ลำใช้
เออแล้วใบคล้ายๆคือออก
อ่า
อ่อน
แหลมๆคล้ายคือใบ
บ้านเฮามีบ่
อ่า
โพธิ์
อ่าอ่าไข่คือใบโพนนี่ใบมันไข่
เออ
บ้านเฮามีบ่
แบบ มีเนาะมีมันใหญ่กระทะมันสิอยู่ตามหัวตามหยัง
มีอะไรมันสิอยู่ส่วนต่ำหัวหัวต่ำแถวเฮือนแถว
ไปซื้อได้นี่นะ
เอาเขาเจ้าอันลงในเพจเองเขาเจ้าลงในเพจเขาเจ้าว่าต้องการซื้อไฟมีเขาเจ้าว่า
ไม่ใช่ซื้อพันยาหรอกจ้ะ
มีที่เพื่อนหายาก
เมตาเพิ่นติดตามถูกสถานการณ์พี่น้องเอ้ย
เนี่ย
ฮู้ครบ
เขาบอกว่า
ฮู้
ถ้าถูกมาใช้
ทุกอย่าง
สิเนาะ ไปเก็บไทยไปหา
ได้บ่
ไปหาดอกเบิ้งค่ะบ่มี
เอาพาหลอกบ่
ขนาดหัวนี่เขายังซื้อหัวยัง หัวเคินหัวยังหัว กระเหลือหัวน่ะนะ
เออหัวตะไคร่นะ
พี่น้องเอ้ยบรรยากาศ
หัวสองหัวนะ
ลมพัดเย็นดี
หัว
ที่ช่วยไปหานะ
นะ
อยู่ที่บ้านโนนสูงเส้นเก่าเส้นเคย
ต้นยังมันจักเอิ้นต้น กระเดือต้นนั้น เอิ้นยังต้นกุกต้น
เอออันนี้นะต้นอันแม่งอันน่ะดำๆอยู่นะ
อยู่กับทีมงานเฮาคือเก่าเส้นเก่าเส้นเคยพี่น้อง
โอ
ตกลมผูก้นะ
บ่าวขวัญก็สิบ่หลายใหญ่ห่าง
เดือนอะไร
พอมาฮอดนี่แล้วก็มันก็สมมาพาควรเลยพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิได้จบคลิปแต่เพียงเท่านี้
ต้นมัน ใบอัน แล้วที่เป็นเป็นหัว
แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเอ้ยช่องน้อง
ตกลมผูกนะ ตกกับผูกนะ
เออ
มวยไปเลยพี่น้อง
โอ้กันแหละ
เขาจะซื้อเท่าไหร่
ลาพี่น้องด้วยคลิปนี้
ตั้งแล้วก็เห็นเขาอันซื้อกัน
พบกันคลิปหน้า
ว้าย
สบายด
แต่ว่าทางีทางอันนั้น
ฉันก็จะซื้อนี่พา แล้วเว้ย